สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันเกิดพิมนะคะ พิมก็เลยอยากจะแต่งหน้าตัวเองให้เป็นแบบเจ้าหญิงนะคะ โดยเจ้าหญิงที่พิมเลือกขึ้นมาเนี่ยก็คือเจ้าหญิงออโรรานะคะ หรือเจ้าหญิงนิทรา เป็นหนึ่งในเจ้าหญิงของดิสนีย์นะคะ เป็นเจ้าหญิงที่พิมชอบมากที่สุด เพราะนั้นก็เลยอยากจะแต่งลุคนี้ในวันเกิดวันนี้นะคะสำหรับตาเนี่ยดูใกล้ๆนะคะ ก็จะเป็นสีแบบ นูดนะคะ คือเจ้าหญิงดิสนีย์เนี่ยทุกคนเนี่ยก็คือเขาจะแต่งตาสีนูดหมด แล้วก็จะไปขนตางอนอะไรอย่างนี้กันนะคะ แล้วก็ปากเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเจ้าหญิงคนไหน ถ้าเกิดเป็นออโรราเนี่ยเธอก็จะเป็นปากออกสีกุหลาบแดงกุหลาบนะคะสมาก็ถ้าอยากทราบว่าวันนี้พิมแต่งลุคนี้ทำยังไงบ้างก็ติดตามชมต่อได้ แต่ต้องขอบอกก่อนนะคะ เนื่องจากวันนี้พิมไม่ได้แต่งหน้าในห้องน้ำแบบที่ทำเป็นประจำวันนี้พิมนั่งแต่งตรงห้องนั่งเล่นตรงโซฟานะคะ เพราะนั้นแสงอาจจะไม่ค่อยดีแล้วก็จะแสดงให้เห็นว่าการที่เราแต่งหน้าเนี่ยมีแสงดีหรือไม่ดี ถ้าเกิดเราเริ่มแต่งได้แล้วเนี่ยเรารู้ว่าโครงสร้างหน้าเราเป็นไง เราก็สามารถจะแต่งได้แม้ถึงแม้ว่าจะมีแสงน้อยหรืออาจจะเพี้ยนๆไปบ้างนะคะ ถ้า อยากทราบว่าทำยังไงก็ติดตามชมได้เลยค่ะให้ดูเรียบเนียนนะคะ
เพื่อให้ดูเรียบ
วันนี้พิมจะเริ่มต้นด้วยการลง BB ครีมนะคะ ที่เป็น Water Dog BB ของ Lioele นะคะ ลงให้ทั่วใบหน้า แต่ไม่ต้องหนามากนะคะ เพราะเดี๋ยวจุดต่างๆที่ เป็นจุดที่อยากจะ ปกปิดดูแลเป็นพิเศษเนี่ยเดี๋ยวพิมจะใช้ ตัว คอนซีลเลอร์ที่ซื้อมาใหม่ของ Skin Food นะคะ วันนี้ก็คือจะเป็นการ test Product ใหม่ๆที่เพิ่งจะแกะกล่องไปในวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ ดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง เพราะวันนี้ต้องออกไปข้างนอก เสร็จแล้วพิมก็จะใช้ อันนี้นะคะ ชื่อ Banana Concealer Stick เป็นของ Skin Food เป็นเนื้อครีมแบบนี้ค่ะ แต้มลงตรงจุดที่พิมต้องการดูแลเป็นพิเศษ ปกติพิมก็จะไม่มีริ้วรอยอะไร แต่บางทีก็จะมีแบบพวกขี้แมงวันพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ โดยชีวิตปกติแล้วเนี่ยจะไม่ได้จะปล่อยมันนะคะ เพราะว่า ก็ถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของใบหน้าอย่างเช่นไฟอันนี้ ก็ไม่สามารถปกปิดได้อยู่แล้วนะคะ ในลุคนี้เนี่ยออโรราเขาจะมีคิ้วที่เป็นเส้นเล็กแล้วก็ค่อนข้างยาวลากยาวนะคะ พิมก็จะเขียนให้คล้ายๆกัน คือว่าลากยาวกว่าปกติเล็กน้อยถ้าสังเกตจากมุมแบบนี้นะคะ ปกติจะจบที่ตรงนี้นะคะ พิมก็จะลากมายาวนิดหนึ่งให้ดูแบบว่าพิเศษแล้วก็เหมือนในแบบ จากนั้นเนี่ยพิมจะลงรองพื้นตานะคะ ด้วยอันใหม่ที่เพิ่งจะซื้อมาของ MAC นะคะ Painterly Paint Pot นะคะ เป็นรองพื้น เป็น Eyeshadow Base นะคะ เป็น Eye Primer จืดๆลงแล้ว ก็จะใช้นิ้วเลยนะคะ Painterly เนี่ยก็จะเป็นเนื้อ matte นะคะ ไม่มี shimmer อะไร ก็คือจะทำให้สี Eyeshadow ที่เราทาลงไปเนี่ยติดแน่นทนนาน แล้วก็โชว์สีที่ ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก็รอให้เขาเสร็จค่ะตอนนี้พิมก็แต่งไกลข้างหนึ่งของตาเสร็จไปแล้วนะคะ
ตัวสักครู่นะ
สังเกตดูแม้กระทั่งจากในแสงแบบนี้เนี่ยก็จะเห็นเลยว่าตาข้างนี้ดู smoky มากขึ้นนะคะสำหรับสีที่พิมใช้วันนี้พิมใช้จากใน ชุด kit ของวิกตอเรียแจ็กสันนะคะพิมจะใช้เป็นสี นี้นะคะ สีอ่อนสุดแล้วก็สีนี้เพื่อขัดตรงเบ้าตานะคะขั้นแรกพิมก็จะใช้แปรงหัวฟูๆนะคะ แบบนี้ แล้วก็ใช้สีอ่อนเนี่ยค่ะระบายให้ทั่วเปลือกตา ถ้าสังเกตนะคะ เจ้าหญิงของในดิสนีย์ทั้งหลายดิสนีย์ princess นะคะ ทุกคนเขาจะไม่มีสีตรงตามากคือทุกคนเนี่ยจะแต่งแบบนูดหมดเลยนะคะ เฉพาะตัวร้ายหรือแม่มดเท่านั้นที่จะมีแบบสีม่วงๆฟ้าๆเขียวๆนะคะ ให้เห็น <laughs> แล้วหลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนมาเป็นใช้แปรงที่เป็นหัว เอียงเฉียงแบบนี้นะคะ แตะลงบนสีเข้ม แล้วก็คัดตรงช่วงเบ้าค่ะ วาดให้เป็นช่วงเบ้าตานะคะ แล้วก็ค่อยๆเบลน ดูสองข้างให้เท่ากันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอพิมพ์เบลนเสร็จเรียบร้อยพิมก็จะพลิกหัวแปรงให้ลงมาทางด้านนี้นะคะ แล้วก็ลากสีจากที่เรา ทำตรงเบ้าตาที่เป็นสีเข้มกว่าเนี่ยค่ะลงมาข้างล่าง เพราะจากในแบบเนี่ยออโรราก็คือจะเป็นมีลักษณะเป็นเบ้าตาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็สีก็จะค่อยๆเฟดลงมาข้างล่าง คือทำให้เป็นเบ้าตาค่อนข้างชัดเจนนิดนึง จะได้เผยในแบบ นี้นะคะ แล้วก็ใช้แปรงหัวฟูใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ใช้สีอ่อนสีเดิม สีอ่อนสีเดิมนะคะ ในการไฮไลท์ใต้คิ้ว แล้วก็จะเป็นการ blend ขอบที่ ตรงสีเข้มที่เราใช้ในการตัดขอบตัดเบ้าตาด้วยนะคะ จากนั้นพิมจะใช้สี ดำที่อยู่ใน palette ของอาวิยองอันนี้นะคะ เพื่อที่จะเขียนขอบตา เขียนให้มีหางมานิดนึงนะคะหนาๆหน่อย แล้วก็ใช้สีเดียวกันนี้ค่ะ เขียนที่ขอบตาล่างด้วยนะคะ เท่านี้สีของตาเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพิมจะปัดมาสคาร่านะคะ โดยดัดขนตาก่อน แล้วก็ปัดตามด้วย1รอบด้วย Extreme ของลังโคมนะคะ แล้วก็จะปัดอีกทับซ้ำด้วย Fiber Wig อันนี้นะคะ รุ่น Extra Long สีแดงนี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรา กลับมาเจอกัน <laughs> เรากลับมาเจอกันอีกทีค่ะ หลังจากที่ปัดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วมาดูว่าที่เหลือของหน้าแต่งอะไรยังไงบ้างค่ะเสร็จแล้วนะคะ
แล้วก็แต่งตากัน
ก็สังเกตเลยค่ะว่าจะดูเป็น smoky ถ้าเกิดดูเทียบกับช่วงช็อตแรกๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพิมจะใช้ Mineralize Finish Matte Finish อันนี้นะคะ สี dark ของ MAC แล้วก็ใช้แปรงที่เป็นแปรงหัวเฉียงของเขาเนี้ยนะคะ ในการที่จะ contour ใบหน้านะคะ โดยการที่จะทำ shading ตรงช่วงนี้ก่อน ตรงช่วงเหนือโหนกแก้มนี่นะคะ เขาบอกว่าให้ artist ที่ MAC เขาบอกว่าให้ป้ายมาอย่างนี้ได้เลยเสร็จแล้วก็ blend ออกนะคะ โดยที่ให้แนวเนี้ยค่ะ ไม่เกิน ช่วงนี้ คือ blend ช่วงนี้ แล้วก็ไม่ให้ลากลงมานะคะ ถ้าเกิดสมมุติเราไม่ต้องการช่วงคางเนี่ย ก็คือให้เรามา ระบายตรงช่วงนี้เพิ่มเติม แยกไปนะคะ เพื่อเป็นการเหลาช่วงคาง นี่ก็คือเอาสีมาลงไว้ก่อนนะคะ ลงทิ้งไว้ จากนั้นก็ blend ออก ไม่เกินช่วงคิ้วนี้เหมือนกัน ช่วงหางตาเหมือนกันนะคะ จากนั้นก็ เอากรามออกเล็กน้อย โดยไม่ต้องทำโบท็อกซ์ สำหรับพิมเองก็จะชอบที่จะ ลง bronzer อย่างเงี้ยนะคะ ที่ช่วงไหล่ ผมด้วย เพื่อทำให้หน้าดูเรียวเล็กลง และดูเหมือนว่าไปออกแดดมานะคะ จากนั้นสำหรับแก้มเนี่ย เจ้าหญิงออโรราเขาจะเป็นแก้มสีกุหลาบเลยนะคะ เพราะนั้นพิมก็จะใช้ Bobbi Brown Shimmer Brick สีโรสอันนี้นะคะ แล้วก็ใช้แปรงนี้หมุนลงไปนะคะ ก็จะทาเยอะนิดนึงนะคะ เพราะของเขาเนี่ยแก้มชัดมาก แล้วก็ตาเขาเป็นสีนูเขาก็จะเน้นที่แก้มแบบปาก ลากมาถึงช่วงด้านหน้าของแก้มเลยนะคะ แล้วก็ปัดฝุ่นๆที่เหลือที่ยังอยู่บนแปรงเนี่ยให้หน้าดูแบบว่าไม่ได้ซีดจนเกินไปนะคะ จากนั้นก็เซตเครื่องสำอาง ทุกอย่างสิ่งอันด้วยแป้งแข็งอัด ของคาแรงนะคะ จำสีไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าตอนพิมซื้อมาคือพิมซื้อแบบที่เป็น refill เพราะว่าปกติแป้งจะไม่ได้พิมจะไม่ได้พกไปนอกบ้านนะคะ เท่านี้มันก็จะเซตพวก BB ครีมแล้วก็คอนซีลเลอร์ที่เราทาไปช่วงแรกแล้วด้วย ทั้งใบหน้าตอนนี้ก็เหลือแค่ส่วนของริมฝีปากเท่านั้นนะคะ ที่เป็นสีกุหลาบพิมก็เลยเลือกสีที่2สีนี้นะคะ ที่อยู่ใน palette ของ Victoria Jackson นะคะ ก็คือขูดขึ้นมาบนนิ้วแล้วก็จะใช้ ทาลงไปโดยตรงบนริมฝีปากเลยนะคะ แดงจริงๆนะคะ แดงเอาจริง เม้มนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่ในการซับ ออก จากนั้นพิมก็จะทาทับด้วย ที่เป็นลิปกลอสอันเล็กแบบนี้ของ Victoria Jackson เหมือนกันนะคะ เพื่อให้ดูไม่แห้งมากจนเกินไป แล้วก็สีออกกุหลาบ กลิ่นมิ้นท์เหมือนเดิมนะคะ ทั้งเซ็ตเป็นกลิ่นมิ้นท์เหมือนกันหมด เท่านี้ก็ได้ปากสีแดงแบบกุหลาบกุหลาบแบบเจ้าหญิงแล้วนะคะ ค่ะจริงๆแล้วลุคนี้ก็เสร็จตามเท่านี้ค่ะ ก็คือจะเป็น ลุคแบบเจ้าหญิงออโรราหรือว่าเจ้าหญิงนิทรานะคะ ในของดิสนีย์ก็หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้นะคะ แล้วจะเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ